กราบสวัสดีนะคะ สำหรับภารกิจนี้นะคะ ก็มาตัดต้นสับปะรดอีกแล้วนะคะ ขอขอบพระคุณคุณแม่ทิพวรรณนะคะ ที่คุณแม่โอนคะแนนเข้ามานะคะ มอบ 1,000 คะแนนให้นะคะ ครอบครัวน้องใบเตยแฟมิลี่ค่ะ แม่ควาญก็ได้ทำการมาตัดต้นสับปะรดนะคะ ได้คะแนนมานะคะ นี่นะคะ เจ้าของบ้านเขาอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ก็ได้มาทำการซื้อต้นสับปะรด พ่อควาญแปลงนี้ประมาณเกือบ 2 ไร่ใช่ไหมคะ ประมาณเกือบ 2 ไร่นะคะ เรามาตัดเองนะคะ เรามาตัดเอง ก็น่าจะได้หลายคันรถอยู่เนาะนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่ทิพวรรณมากๆ เลยนะคะ ตอนนี้ก็จะทำภารกิจต่อก็คือนะคะ เอาสับปะรดนะคะ ไปให้น้องๆ ช้างทั้งสี่เชือกครอบครัวใบเตยแฟมิลี่กันค่ะ ตอนนี้ก็ทำการตัดไปเรื่อยๆ ก่อนนะคะ แปลงนี้น่าจะเอาง่ายนะคะแม่ๆ กอก็พอดีพอดีนะคะ แม่ควาญก็โยนขึ้นได้อยู่ค่ะ